สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม 7 รีวิวทอย นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมา review DX Gashat ของ Kamen Rider Drive นะครับ หรือว่าเกม Full Throttle Drive นะฮะ ก็สำเนียงญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษบ้านๆเนี่ยก็ Full Total Drive นะครับ มันไม่ได้อารมณ์นะฮะ ต้อง Full Throttle Drive นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ Gashat ตัวนี้นะครับโผล่มาใน spin-off ของ Kamen Rider Genmu นะฮะ เป็นตอนพิเศษนะ แล้วก็โผล่มาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ เพราะว่ามันก็เป็นร่างเสริมร่างหนึ่งนะฮะ แล้ว Gashat ก็ออกมาขายครับอย่างแน่นอนนะฮะ เราก็จะมาดูลูกเล่นของเจ้าตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย กดครั้งแรกก็ game over เลยนะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ โอเคครับผมกดเล่นๆก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็เฮนชินครับ I am Legend Rider Legend Rider นะครับ หรือว่า Rider ในตำนานอะไรทำนองนั้นนะฮะ โอเค ต่อไปก็ Level Up ต่อไปก็จะเป็น Level 3 นะฮะ เปลี่ยนสล็อต Level Up หนานี้ อะไรนะ อะไร ฮือฮือฮืออะไรฟุตซุยะอะไรสักอย่าง <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย เอาใหม่นะ มาฟังกันอีกรอบนะ ผมฟังออกแค่ไอ้กัจจะเฮ้อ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 เดี๋ยวฟุฟุยาอะไรสักอย่าง โอเคสองรอบก็น่าจะพอแล้วนะครับน่าจะเกินพอด้วยซ้ำนะโอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นคิเมวะสะสล็อตนะครับอยู่ไหนล่ะอยู่นี่นี่บังอยู่นะท่าไม้ตายนั่นเอง โอเคมา ชุบ นัดเดียวจอดไปเลยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะคำแปลนะฮะ โอเคครับผมลูกเล่นก็ เท่านี้แหละนะฮะไม่ได้ เยอะไม่ได้น้อยเกินไปนะครับพอดีพอดีสำหรับการแชททั่วๆไปนะครับก็ยังมี Legend Rider อีกหลายตัวครับ Heisei Rider ตั้งแต่คูกะจนถึง ตัวล่าสุดนะครับก็คือ ตัวอะไรวะ <laughs> อ๋อลืมไปนะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า Ghost นะฮะKamen Rider Ghost นะครับก็จะมี Legend Rider ตั้งแต่คูกะนะครับจนถึง Kamen Rider Ghost นะฮะแหมตัวนี้ลืมไปได้ยังไงเนี่ยนะเป็นไรเดอร์ที่แบบไม่ควรจดจำเอ้ยไม่ใช่นะฮะถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไม่อยากพลาดการ review ใหม่ๆก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะฮะอ๋อลืมไปนะครับ7 Review Toy มี Instagram ให้ได้ไป Follow กันแล้วนะฮะจริงๆก็มีนานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับก็อย่าลืมไปกด Follow กันนะฮะถ้าติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ติดตามทั้ง IG ก็จะได้รับรู้ข่าวสารแบบว่าทันท่วงทีนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ next review ครับสวัสดีครับ